เมื่อเราพูดถึงจริยวัตรของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ทำให้พวกเราทุกคนประทับใจไม่รู้จักลืมประการหนึ่งนั้นก็คือระบบของการชูรอระบบของการปรึกษาหารือกันดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวกับท่านนบีมุฮัมมัดว่าวะชาวิรฮุมฟิลอัมริและเจ้าจงปรึกษาหารือกับพวกเขาในกิจการงาน ฉะนั้นในกิจการงานใดก็ตามนบีก็จะมีการปรึกษาหารือกันอยู่บ่อยครั้งถึงแม้ว่าท่านนบีจะได้รับวะฮีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยตรงและท่านนบีก็สามารถที่จะทำได้เลยแต่หลายอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้มีการปรึกษาหารือกับบรรดาซอฮาบะห์เมื่อปรึกษาหารือกันนี่เราก็จะได้ให้คนได้ไปทำงานถูกกับงานฉะนั้นสิ่งที่เราทำงานส่วนรวมนี่เราประทับใจจากการกระทำของท่านนบีที่ได้รับคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือในเรื่องของการปรึกษาหารือกัน
محمد قلبي عليك صلى.
มหาบุรุษของโลก ผู้เป็นศาสนทูต แห่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ เป็นที่สุดท้ายแห่งบรรดาศาสดาประกาศกและบรรดาศาสนทูตทั้งหลาย ผู้มีนามว่ามุฮัมมัด รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือบุคคล ที่มีความสำคัญสำหรับพวกเราทั้งหลายในฐานะศรัทธาชนในการที่จะต้องเรียนรู้ เกี่ยวกับจริยวัตรของท่าน เรื่องของประวัติศาสตร์อัตชีวประวัติทุกแง่มุม เพราะท่านเป็นบุคคลที่เป็นต้นแบบเป็นอุสวะตุนฮัสนะห์ ที่สามารถจะจับต้องและนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ ท่านคือ ศาสนทูตของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พวกเราทั้งหลายนั้นไม่เคยเห็นภาพ ไม่ว่าจะเป็นภาพวาด หรือว่ารูปร่างหน้าตาของท่าน แต่ถ้าว่าพวกเราทั้งหลายนั้นถ้าเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอัตชีวประวัติของท่านแล้วเราจะรู้จักท่านในทุกแง่มุมท่านไม่ใช่บุคคลที่มีความเมตตาเพียงอย่างเดียวแต่ถ้าว่าท่านนั้นคือเราะห์มะห์ คือพระเมตตาสำหรับ สากลจักรวาลสากลโลก และไม่ใช่เมตตาเฉพาะสำหรับอิสลามิกชนเท่านั้น
طول الغياب محمد مشتاق إليك والله محمد قلبي عليك صلى.